สวัสดีเพื่อนๆชาว TPGamerTV ด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Heroes of Wonderland กันอีกครั้งนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาจับรางวัลครับ หาคู่หูกันครับโหดๆครับ เดี๋ยวเราจะจับกันสิบครั้งเหมือนเดิมครับ เพื่อจะได้สีส้มแน่ๆครับหนึ่งตัวครับ แล้วก็ได้ส่วนลดด้วยครับ เดี๋ยวเราไปจับกันเลยครับ ว่าวันนี้เราจะได้สีส้มสักกี่ตัวครับ ยักษ์ศิลาป่าครับฮันครับ แม่มดเขียวครับ เซรีน่าครับ หนูน้อยหมวกแดงรูบี้ครับ พูดแห่งธาตุครับ เคซี่ครับ สีส้มไม่มาเลยครับเนี่ย
ฉันจะปกป้องเจ้าชายด้วยตัวฉันเอง
มาตัวสุดท้ายครับ ตัวที่มันแถมครับ สโนไวท์ครับ ได้ตัวเดียวเองครับวันนี้ หมดไปแล้วนะครับ หนึ่งรอบ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบหรือไม่ชอบยังไงก็กดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวครั้งหน้าผมจะมาเปิดให้ดูอีกนะครับ สำหรับวันนี้นี่ไม่คุ้มเลยครับ ได้มาแค่ตัวเดียวครับ งั้นก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ